จบกันมรดกกลายเป็นทุกข์ หวังหย่งชิง มหาเศรษฐีจีนมีเงินเป็นแสนล้าน แต่ลูก9คนก็ไม่ได้ใช้ หวังหย่งชิงนะครับเกิดในครอบครัวยากจนในประเทศจีนในปี 2450 โดยมีพ่อแม่ที่มีอาชีพปลูกชา ชีวิตของเขาก็เต็มไปด้วยความขาดแคลน แต่ด้วยความมุ่งมั่นก็เปลี่ยนโชคชะตากรรมได้ โดยได้ผลักดันให้เขาออกจากบ้านในวัยเพียงแค่ 16 ปี และมีเงินติดกระเป๋าอยู่แค่ 200 หยวน ซึ่งเป็นเงินที่พ่อเขาให้ โดยเริ่มต้นธุรกิจขายข้าวเล็กๆนะครับ ด้วยแนวคิดที่เรียบง่าย แต่ก็ทรงพลัง โดยตัวเขานะครับได้คัดสิ่งสกปรกจากข้าว แล้วก็บริการล้างถังให้ลูกค้าฟรี กิจการของเขาก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถเปิดโรงสีข้าวได้ และสะสมทรัพย์สินได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเศรษฐีครับ หวังหยงชิงไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น เขาใช้เงินเก็บทั้งหมดลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจไม้ ก่อนจะขยายไปยังธุรกิจพลาสติกและพลังงาน เช่น ไฟฟ้า แก๊ส และน้ำมัน ความพยายามของเขาสามารถสร้างผลตอบแทนได้มหาศาล โดยในปี 2521 นะครับ บริษัทพลาสติกของเขามีรายได้เกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยหวังหยงชิงก็กลายเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประเทศจีน ด้วยทรัพย์สินกว่า 1.8 แสนล้านบาท แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับ หวังหยงชิงก็ยังใส่ใจสังคมไปด้วย การเปิดโรงพยาบาลที่ไม่แสวงหากำไร แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากแผ่นดินไหวด้วยเงินบริจาคจำนวนมหาศาล โดยเขาหวังว่าสมาชิกในครอบครัวจะต้องไม่เผชิญความขัดแย้งเกี่ยวกับมรดก จึงจัดตั้งกองทรัสต์ในต่างประเทศขึ้น ให้ลูกๆทั้ง 9 คนได้รับดอกเบี้ยรายปี แต่เงินต้นจะไม่ถูกแตะต้องอย่างไรก็ตามนะครับ เขาได้เสียชีวิตในปี 2551 โดยไม่ได้เตรียมพินัยกรรมสำหรับเงินฝากจำนวน 40,000 ล้านหยวนในธนาคารสวิส ธนาคารสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงด้านความปลอดภัยและความลับในเรื่องของทางการเงินกำหนดเงื่อนไขว่าผู้ที่ต้องการถอนเงินจะต้องมีเอกสารรับรองจากผู้ฝากเงินเท่านั้น ซึ่งเป็นไปไม่ได้ในกรณีของหวังยงชิงนะครับ ลูกๆของเขาไม่สามารถเข้าถึงเงินจำนวนนั้นได้ ยกเว้นจะจ่ายภาษีมากถึง 3 ใน 4 ของเงินทั้งหมด ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่พวกเขาไม่สามารถรับได้นะครับทำให้เงินจำนวนนี้ยังคงถูกแช่แข็งในบัญชีจนในปัจจุบัน เรื่องราวของหวังยงชิงนะครับ สะท้อนบทเรียนสำคัญในชีวิตว่าการสะสมเงินหรือสะสมทรัพย์สินไม่ใช่ทุกสิ่ง หากเราไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับวันข้างหน้าไว้ โดยลูกๆของหวังยงชิงแม้จะเกิดมาในครอบครัวที่เรียกว่าร่ำรวยนะครับ แต่กลับต้องเผชิญกับความทุกข์จากมรดกที่ไม่ได้รับ การจัดการกับทรัพย์สินอย่างรอบคอบและทำพินัยกรรมที่ชัดเจนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่เป็นเพียงแค่การปกป้องทรัพย์สินเท่านั้น แต่ยังเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้ความมั่งคั่งกลายเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์และปัญหาในครอบครัวในบั้นปลายครับ
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วยสวรรณาจาระเน่เคลลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ